สวัสดีค่ะ พบกับ MONTER REVIW ปิ้ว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 คิดถึงกันไหมคะมอนเตอร์กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ดูแปลกตาใช่ไหมถ่ายเองไปเลยค่ะ นักเลงพอนะคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะมอนเตอร์จะพาผู้ชมทางช่องของมอนเตอร์นะคะ ไปชมรถซีดานค่ะ ที่สปอร์ตที่สุดนะคะ ซิ่งที่สุดใน Volvo ของเราเลยนะคะ อย่ารอช้าไปพบกับเขากันเลยค่ะ เย้ทุกคนตามมอนเตอร์มาเลย ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ เต้นเต้นเต้น ชาดา S60 ค่ะ น้องเขาคือเจ้าซีดานนะคะ ไซส์ compact ไซส์เล็กที่สุดใน Volvo นะคะ แต่การใช้งานจริงไม่เล็กนะคะ เทียบเท่าถ้าเกิดคู่แข่งก็จะเทียบเท่าซีรีส์3นะคะของ BM หรือ C-Class ของ Benz นั่นเองนะคะ ไซส์จะประมาณนี้เลยเป็นไงคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ S60 นะคะที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวท็อปตัวเดียวเลย นั่นก็คือ S60 Ultimate Dark นั่นเอง Ultimate แปลว่าตัวท็อปนะคะ แล้วก็ Dark จะเป็นชื่อชุดแต่ง trim ดำทั้งหมดรอบคันนะคะ ซึ่งดูสิคะ สปอร์ตมาก ๆ เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็น grille แบบดูสปอร์ต ดูดุดันนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ Volvo ที่ดูโฉบเฉี่ยว luxury เนาะแล้วก็จะมีกันชนด้านหน้า เห็นไหมคะ ก็รวมๆแล้วมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เจ้าคันนี้วันนี้ที่มอนเตอร์พามาชมนะคะ เขาจะเป็นสี Platinum Grey นะ จะออกเทาเทาดำดำมีหม่นหม่นน้ำตาลด้วยนะคะ ก็คือสีสวยสุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Plug-in Hybrid เนาะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ หรือว่า 2,000 ซีซีนั่นเองเนาะ จะเป็น 4 สูบนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะมาพร้อมกับแรงม้ารวมนะคะ อยู่ที่ 462 ม้า แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 709 นิวตันเมตรนะคะ คือเรื่องแรงม้าแรงบิดความซิ่งเนี่ย Volvo เขาทำถึงอยู่แล้วเนาะ อย่างที่รู้กันดีเลย ซึ่งตัวเนี้ย0ถึง100 เขาทำได้อยู่เพียงแค่ 4.5 วินาทีเท่านั้น คือซิ่งไปไหนนะคะแรงมากๆนะคะ หลังติดเบาะต้องใช้คำนี้เลย เจ้า S60 คันนี้นะ ระบบขับเคลื่อนของเขาเนี่ยจะเป็น 4 ล้อนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ real time นะคะ ตัวนี้จะแปรผันตามการขับขี่นะคะของเราเลยนะคะ ขับไฟฟ้าเพียวหรือขับน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเครื่องยนต์ช่วงล่างก็จะทำงานประสานกันนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ดีไซน์ไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้าของ S60 คันนี้จะเป็น LED Active High Beam นะคะ ก็จะเป็นไฟที่อัจฉริยะฉลาดเนาะไฟ LED เต็มรูปแบบนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันที่ด้านข้างกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมอนเตอร์หันกล้องก่อน ชึบ นี่เลยด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะขอบ 19 นิ้วก็จะมีความดีไซน์ที่ดูทันสมัยดูล้ำนะคะ innovative นะคะดูสิคะ ก็จะให้ feel เหมือนเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะคะก็จะดู ทันสมัยเนาะแล้วก็ body ของเขานะคะทุกคนดูก็จะมีความ โค้งมนนะคะเส้นสายตัวรถก็ ดูทันสมัยเดี๋ยวมอนเตอร์พามาดูฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้พอมันกระทบแสงแล้วมันก็จะดูสวยงามนะคะเป็นไงคะหูกระจกของเขาจะเป็นหูกระจกสีดำนะคะไม่ว่าตัวรถจะเป็นสีอะไรหูกระจกก็จะเป็นสีดำนะเห็นไหมคะ body ของเขาก็คือมีความโค้งมนเส้นสายต่างๆเนาะสอดรับกันเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ มาดูด้านในห้องโดยสารกันดีกว่านะคะเป็นยังไงคะเบาะเป็นแบบ bucket seat นะคะเป็นเบาะสปอร์ตโอบอุ้มตัวนะคะเวลาเราขับขี่จะซิ่งจะอะไรก็คือ มันทะมัดทะแมงไปหมดเนาะโอเคทีนี้ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็สไตล์ Swedish นั่นเองเนาะมีความ ไม่ตะโกนมีความแบบถ้าจะพูดก็เป็นพูดแบบกระซิบกระซาบแต่มีความแบบ ไม่รู้ว่ามันลงตัวมันเป็นการดีไซน์ที่แบบว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่อันนี้ตรงในส่วนของ พวงมาลัยของเขานะคะก็ดีไซน์มาได้แบบสปอร์ตนะคะอบ คือจับแล้วก็เป็นแบบพอดีมือเนาะส่วนด้านฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายมือของเราตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะ เป็นปุ่มที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่ทั้งหมดออปชั่นจัดเต็มอยู่แล้ว Volvo นะคะไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะขับตามคันหน้า Pilot Assist เบรกอัตโนมัติมีหักหลบให้ด้วยนะแล้วก็จะมี Lane Keep Lane Change แล้วก็เห็นที่กระจกไหมคะที่เป็นขีดๆตรงเนี้ยอันนี้ก็จะเป็น blind spot ก็มีครบเลยนะคะตรงนี้มีให้ครบถ้วนเนาะส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็คือทันสมัยนะมีตรงกลางที่เป็น map ด้วยขึ้นมานะคะ map จะเป็น Google Map Built-in เลยนะคะซึ่ง Volvo เป็นแบรนด์เดียวที่ทำนะคะ Built-in ขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ให้วุ่นวายแต่ใครอยากเชื่อมก็เชื่อมได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto ก็คือได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวรถ S60 คันนี้แน่นอนว่ามีกล้อง 360 ด้วยนะคะกล้องรอบคันนั่นเองกดดูภาพได้รอบคัน 360 องศาเลยออปชั่นไม่ต้องห่วงคือจัดเต็มแน่นอนนะคะหัวเกียร์นะคะตกแต่งนะคะคริสตัลดูสปอร์ตดูหรูหรา luxury แล้วก็มีความสกรีนข้างในนะคะ Orange Ford Sweden นะคะก็คือเป็นชื่อโรงงานที่ผลิตหัวเกียร์นี้นั่นเองนะคะตรงนี้ก็มีความ วางแก้วใดๆนะคะมีออโต้โฮด้วยทุกคนก็เก็บของนะคะ วัสดุคอนโซลการตกแต่งก็คือแข็งแรงนะคะ ลำโพงได้เป็น Harman Kardon นะคะมีบาร์ลำโพงอยู่ตรงกลางนี้ด้วยลำโพง14ตัวนะคะ ดู เดี๋ยวมอนเตอร์พาไปดูด้านหลังดีกว่า มาที่ด้านหลังนะคะกว้างขวางนะคะบอกเลยว่า มอนเตอร์เลื่อนเบาะแบบ สุดเลยนะเมื่อกี้ เห็นไหมคะ ก็คือ นั่งได้สบายๆนะแล้วก็มีที่พักมือตรงนี้ด้วยแล้วก็จะดันออกมาเป็นแก้วก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะมีคนที่3นั่งตรงนี้แน่นอนว่าก็ดันขึ้นก็สามารถนั่งได้ เนาะซันรูฟซันใจก็คือปิดเปิดอัตโนมัติ ดู สบายสปอร์ตนะคะ feel ซีดานที่แบบใช้ 1-4 คนสบายๆเลยนะคะแล้วก็เบาะก็คืออย่างที่มอนเตอร์บอก สัมผัสเขาก็สปอร์ตโอเคเลยนะคะผิวสัมผัสดี มาเราไปดูกันที่ด้านท้ายดีกว่า ไฟท้ายนะคะดูด้านท้ายบั้นท้ายของ S60 ดูมีเสน่ห์สปอร์ตมากๆเลยหลายท่านนะคะอาจจะมีภาพจำว่าวิวอลโว่เท่ากับคนแก่หรือเปล่า วอลโว่เท่ากับคนแก่ขับหรือเปล่า เอาดีๆมาดูก่อนคือปัจจุบันบอกเลยว่าหลายปีมานี้เนี่ย Volvo เนี่ย launch แต่ละตัวออกมาเนี่ยคือมีความเข้าถึงทุกผู้ทุกวัยมีความสปอร์ตมีความวัยรุ่นมีความแบบคือลบภาพไปได้เลยว่า Volvo เท่ากับแก่เพราะว่าไม่อะดูอย่างเช่น S60 คันนี้ คือมีเสน่ห์มากๆลงตัวสุดๆนะคะแล้วก็ด้านท้ายเขาดูอะดูด้านท้ายดูความกว้างขวางอะเดี๋ยวไม่เชื่ออีก อะเดี๋ยวไม่เชื่ออีกนอนไปเลย เดี๋ยวจะไม่เชื่อ ดูความกว้างขวาง นี่ เนี่ย ดู ก็คือนอนได้แบบนอนได้เลย ดู พรึบ ฟึบ ฟับ กว้างขวางเก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้มี2ใบใบเล็กได้อีก1ใบแล้วก็นี่ทุกคนดูอันนี้ ทุกคนเห็นช่องนี้ไหมช่องนี้สามารถเปิดใส่ของได้ เวลาที่เราลืมของแล้วเรานั่งอยู่ในห้องโดยสารเราจะเอื้อมมือออกมาหยิบของก็ได้หรือเราจะวางของที่มีความยาวทะลุเข้าไปในห้องโดยสารก็ได้เช่นกันนะคะ นี่จะประมาณนี้เลยเก็บของ มีชุดปะยางอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่ายางของ Volvo จะเป็นยางเรเดียลนะคะแล้วก็มีชุดปะยางมาให้เนาะเปิดปิดฝาท้ายก็คือกดปุ่มแบบตรงนี้เป็นไฮดรอลิกเนาะปึ้งมันจะเด้งขึ้นไปแต่ว่าเวลาปิด manual นะคะปึ๊บ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับมอนเตอร์นะคะ คิดว่าเจ้า S60 เนี่ยถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้อย่างลงตัวที่สุดเนาะแล้วก็เขาเป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ ชาร์จไฟ 1 ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้อยู่ที่ 90 กิโลนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะที่สุดและถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดตอนนี้นะคะ บางลูกค้าบางท่านนะคะที่ออกรถไปเนี่ยบอกว่าถึงกับลืมไปเลยว่ารถคันนี้ต้องเติมน้ำมัน เพราะว่าใช้แต่ไฟ ชาร์จไฟแล้วใช้แต่ไฟวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งไม่ได้เติมน้ำมันเลยนะคะ ก็คือประหยัดแน่นอนในเรื่องของการ ใช้งานรถ Plug-in Hybrid ของ Volvo เนาะแล้วก็เรื่องของความ safety ปลอดภัย Volvo เขาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว สโลแกนทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ตบมือค่ะ มันคือจริงๆอะยกตัวอย่างแค่เล็กๆ สั้นๆ ง่ายๆ ว่าโครงรถของ Volvo นะคะ ใช้เหล็กโบลอนเหล็กชนิดที่แข็งแรงที่สุดนะคะนำมาเอามาสร้างโครงรถทั้งหมดนะคะแล้วก็ไหนจะออปชั่น คือต้องบอกก่อนว่าลูกค้า Volvo เนี่ยเตอร์เชื่อว่า เขาจะมีแนวคิดส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเงินที่จ่ายไปกับสิ่งที่ได้รับกลับมาจะต้องสอดคล้องกันนะคะ ก็คือ Volvo ตอบโจทย์แน่นอน และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้ว ใครนะคะที่สนใจน้อง S60 ของเรานะคะ โอ้สนนราคาค่าตัวคะของน้องจะอยู่ที่ 2,640,000 บาทนะคะ เป็นราคาเต็มนะคะ ท่านใดที่สนใจก็กริ้งกลางเข้ามาค่ะหามอนเตอร์นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ 0990156266 นะคะ ก็ใครอยากจะได้แคมเปญโปรโมชั่นนะคะ ตารางการผ่อนหรืออยากทดลองขับนะคะ โทรเข้ามาหามอนเตอร์ได้เลย อย่าลืมว่าดูคลิปมอนเตอร์ต้องซื้อกับมอนเตอร์ ดูคลิปมอนเตอร์ต้องซื้อกับมอนเตอร์ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรค่ะ ทักมาสอบถามข้อมูลมาคุยรายละเอียดกันก่อนได้ค่ะ มีอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะคะมอนเตอร์จะอยู่ที่ประจำอยู่ที่โชว์รูม VOLVONEWTON ตลิ่งชันนะคะ เป็นศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้มอนเตอร์ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ใครชอบวิธีการถ่ายแบบนี้หรือไม่ชอบหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ อยากดูรุ่นไหนอะไรเป็นพิเศษ อยากดูคอนเทนต์แบบไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาเลย วันนี้มอนเตอร์บ๊ายบาย